你来我家，我睡沙发；我去你家，还是我睡沙发嘛。
ก็แรดมากอันนี้
人家是个女孩子啦。大家好，我叫陈曼中。
สวัสดีค่ะมุกกี้นะคะ วันนี้ก็แต่งตัวแปลกๆ พยายามเป็นอาหมวยเต็มที่แล้วนะคะ เพื่อที่จะมาบอกคำว่ารักกับทุกคนนะคะ เอาใหม่ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ขอเอาผ้าออกก่อนเลยแล้วกันนะคะ อย่างที่ทุกคนทราบค่ะว่า 7 เดือน 7 เนี่ย ก็มีตำนานแห่งความรักของคนจีนนั่นก็คือ สาวทอผ้ากับหนุ่มเลี้ยงวัวใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้ก็จะไม่ได้มาเล่านะคะตำนานของสองคนนี้ให้ฟังแต่อย่างใด เพราะว่ามันจะธรรมดาไปชีชีฉิงเหรินเจถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ วันนี้โมก็ได้รวบรวมนะคะ 8 ประโยคที่เราก็เอาไว้เล่นกันใน QQ เวยซิ่งเวยปัวก็ได้นะคะ มีทั้งหมด 8 ประโยคด้วยกัน ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันที่ประโยคแรกเลยค่ะ
最近人只戴口罩，什么时候照顾我？
ประโยคนี้นะคะมันเป็นอย่างนี้ค่ะ เขาบอกว่า最近人只戴口罩ใช่ไหมคะ ช่วงนี้คนก็สวมใส่หน้ากากอนามัย
什么时候
照顾我แล้วเมื่อไหร่ล่ะ ที่จะมาใส่ใจเรา ใส่แต่หน้ากากอนามัย เมื่อไหร่จะมาใส่ใจเรา ก็ใช้ได้นี่ก็เก๋ๆนะคะ ประโยคที่2
你在时，你是一切；你不在时，一切是你。
ตอนที่คุณอยู่ คุณคือทั้งหมด แต่ตอนที่คุณไม่อยู่ ทั้งหมดก็คือคุณค่ะ ต้อง acting ประมาณนี้ด้วยนะคะ ถ้าเราแบบ จะลงวิดีโอแซ่บๆนะ แต่ว่าความหมายประโยคนี้นะคะ เรามาตีความกันก็คือ你在时ตอนที่คุณอยู่นะคะ你是一切คุณคือทั้งหมด你不在时ตอนที่คุณไม่อยู่
一切是你。
ก็คือทั้งหมดเนี่ยก็คือคุณ ไปกันข้อที่3
糟糕！我今天向他表白了。
แย่แล้วเพื่อนๆ คือวันนี้ฉันก็ได้สารภาพรักกับเขาไปแล้วล่ะ แจ็คสันหวัง เจ้าเกานะคะ ก็เป็นคำอุทานที่แบบ อุ๊ย อะไรประมาณนี้นะคะ我今天ก็คือวันนี้我今天ภาษาไทยก็จะพูดว่าวันนี้ฉันใช่ไหม我今天จุดจุดจุดเสี่ยงนะคะ จริงๆแล้วเสี่ยงเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการบอกทิศทาง แต่ว่าในรูปประโยคนี้ก็เป็นการบอกว่าเสี่ยงเฉยจุดจุดจุดเสี่ยงใครแล้วก็ทำอะไรเสี่ยงทาเปี่ยวปายเลยเปี่ยวปายก็คือเป็นการแบบว่าบ่งบอกความในใจอะไรแบบนี้ก็แบบสารภาพรักไง ไปกันต่อข้อที่4第四个
别这样了，别这样了，人家是个女孩子啦。
เอาไปใช้อ้อนแบบเวลาเราทำผิดอ่ะแบบประมาณว่ารูดบัตรเครดิตเกิน วงเงินอะไรแบบนี้ ก็บอกไปนะคะว่า อย่าดุเขาเขาเป็นผู้หญิงนี่นา
别这样啦，人家是个女孩子啦。
ไปกันต่อข้อที่ 5
你来我家，我睡沙发；我去你家，还是我睡沙发嘛。
เวลาคุณมาบ้านฉัน ฉันก็นอนโซฟา ถ้าฉันไปบ้านคุณน่ะ ก็ยังต้องเป็นฉันที่นอนโซฟาหรือเปล่านะ 你来我家ใช่ไหมคะ คุณมาที่บ้านฉัน我睡沙发ฉันก็นอนโซฟา
我去你家，
ฉันไปบ้านคุณ
还是我睡沙发吗？
ก็ยังต้องเป็นฉันที่นอนโซฟาหรือเปล่า ระวังแม่ตีด้วย เด็กๆปิดหูนะลูก ไปกันต่อข้อที่ 6
不理你了，真讨厌。
不理你了ก็แปลว่า
ไม่ชอบคุณแล้ว ฉันเกลียดคุณ真讨厌
ไม่ชอบจริงๆ ไม่สนใจจริงๆ เกลียดคุณ
我可以坐在你的旁边吗？我可以。
ฉันสามารถที่จะ坐在นั่งตรงที่
你的旁边吗？
ฉันสามารถที่จะนั่งข้างๆคุณได้ไหม ไปกันต่อข้อที่ 8 ประโยคนี้ใช้พิมพ์ค่ะ ก็เลยไม่ได้พูดให้ฟังนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย五二零1314นะคะ ก็คือเป็นตัวย่อมาจาก
我爱你一生一世
นะคะ ก็เป็นการบอกว่าฉันรักคุณคนเดียว ตลอดไปตลอดชาติเลยจ้า
我爱你一生一世
5201314 จดไว้เลย หรือว่าถ้าจะบอกว่าฉันรักคุณอย่างเดียวเนี่ย ก็พิมพ์ไปเลย 520 ก็จะเป็นอู่เออหลิง วันนี้ก็ได้สอนให้ทุกคนรู้จักคำว่ารักกันไปแล้วนะคะ ยังไงก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ ถ้าชอบยังไงนะคะ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่เวลามุกลงคลิปก็จะได้มีอะไรสนุกๆมาให้เพื่อนๆดูแบบนี้นะคะ แล้วเจอกันค่ะจริงๆแล้วนะคะ ก็ไม่ได้เป็นคนแบบเมื่อกี้เลยนะ แต่ว่าก็พยายามมาก <laughs> พยายามจะเป็นอมวยมาก